ครับก็ขอบคุณลูกค้าที่ตอบรับตัวนี้ดีมากครับ ตัวทรงลูกซองนะครับ เป็นไกธรรมดาแต่ว่ายิงง่ายครับนิ่มนะครับ นี่ครับ ลายสวยอย่างที่เห็นครับ อันนั้นเป็นระบบไกกล่องครับ อีกตัวหนึ่งเป็นไม้โพทะเลเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จัดส่งนะครับ ตามคิวนะครับ ทำไม่ทันแล้ว <laughs> พอดีก็นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็ลูกค้าจองไม่หมดครับ น่าจะจองเกือบเต็มแล้วครับ เต็มแล้ว เดี๋ยวผมขอเป็นเลื่อนเลื่อนการส่งนะครับ เป็นวันพุธกับพฤหัสนะครับ ที่ลูกค้าที่โอนมาแล้ว เพราะว่าผมจำเป็นต้องย้ายบ้านเพราะน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมบ่อย ขอเวลาย้ายบ้านวันวันนี้พรุ่งนี้เงี้ยสองวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันประมาณวันพุธพฤหัสนะครับ เดี๋ยวจัดส่ง เดี๋ยวแพ็ค พอดีก็ให้น้องมาช่วยน้ำหลับ นะครับ ตัวมือสอด ทางลูกค้าสั่งมาทีหลังก็รอ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ส่งให้ก่อน น่าจะเต็มแล้ว หมดสิบเจ็ดสิบแปดตัวนะครับ งานสวยครับ เป็นระบบอันนี้ไกลกล่อง ไกลกล่องนะครับ มือสอด อันนี้ไกลธรรมดาแต่ว่าเป็นงานเมคนะครับ งานเมคทุกอย่างสวยนะครับอันนี้จองแล้ว จองหมดแล้วล่ะ <coughs> แล้วก็นี่ครับ ทุกอย่าง ลงตัวนะครับ สวยดี ตัวนี้ก็ใส่ยางเส้นนะครับ เส้นหนึ่ง ตัวนี้เป็นตะเลดครับตะเลด ทุกอย่างรางตรงไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับ ท้ายอะไรก็สวยแบบนี้นะครับ เท่าที่เห็น นี้ผมก็ส่งสามพันสามนะครับ หรือจะจองเป็นพันหรือจะโอนเต็มแล้วก็รอของเสร็จ ทำทำเสร็จก็จัดส่งตามคิวครับ ก็ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ <coughs> ให้ความมั่นใจนะครับ ผมขอเลื่อนส่งนะครับ วันวันพุธพฤหัสนะครับ เพราะว่าผมต้องย้ายบ้านก่อนว่าหนีน้ำท่วม ภายใน ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ครับย้ายย้ายย้ายของไปอยู่ที่ซอยถัดไปครับ ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ อย่างลูกค้าที่ติดตามอยู่ก็ ครับดูครับงานอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์โพทะเลธรรมดาครับ กับไม้สดรัสเซีย ราคาพวกนี้ก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน กว่าพอดียังไม่เก็บของครับรกหน่อย อย่างยางก็มีครับยางไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมด วันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยดีครับว่า ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้พักผ่อนในช่วงนี้ต้องย้ายบ้านย้ายอะไรครับ ปัญหาเยอะ น้ำก็ท่วม <laughs> จัดส่งไม่ทัน <laughs> โอเคครับผมตามนี้นะครับ